คุณผู้ชมคะไปที่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะคะก็มีงานวิ่งเทรลทีนี้เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาพลัดตกเหวระหว่างการวิ่งเทรลค่ะคุณผู้ชมก็บาดเจ็บหนักสาหัสพยายามพาตัวเขาออกจากป่ามาได้อย่างทุลักทุเลแต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะคะเหตุการณ์เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ประมาณสัก 40 นายค่ะ พร้อมกับอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่ทางสูงเข้าไปช่วยเหลือนักวิ่งนะคะหลังจากที่เข้าไปร่วมวิ่งเทรลที่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางวิ่งเส้นทางธรรมชาติระยะตั้งแต่ 21 กิโลเมตรไปจนถึง 160 กิโลเมตรเส้นทางส่วนใหญ่ก็คือเข้าพื้นที่อุทยานเส้นทางสำคัญต่างๆของจังหวัดทราบว่านักวิ่งเป็นผู้ชายอายุ 50 ปีค่ะช่วงที่วิ่งเนี่ยฝนตกทางลื่นนะคะทำให้นักวิ่งเนี่ยเขาพลาดตกเหวไปหลายสิบเมตรเพื่อนที่ไปด้วยกันพยายามจะช่วยเหลือแล้วนะคะแต่ก็เอาขึ้นมาไม่ได้เนื่องจากพื้นลื่นแล้วก็เป็นหุบเหวแล้วก็พบว่าหัวแตกและมีบาดแผลตามร่างกายหายใจรวยรินเจ้าหน้าที่พยายามขึ้นไปช่วยเหลือก็ลำบากค่ะทั้งรถทั้งคนก็คือเอารถขึ้นไปได้ส่วนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปอีกหลายชั่วโมงกว่าจะนำร่างขึ้นมาจากเหวได้ระยะทางการไปช่วยเหลือเนี่ยอยู่ในป่าไม่ต่ำกว่า 5 กิโลเมตรเจ้าหน้าที่ก็กำลังเอาอุปกรณ์ต่างๆโรยตัวเข้าไปช่วยเหลือทราบว่าเนี่ยสามารถช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยขออภัยค่ะสามารถช่วยเหลือออกมาได้แต่ว่าเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะมีบาดแผลที่ศีรษะหลังจากวิ่งตกเหวแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ครับ